มาครับ วันนี้นะครับเห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับของ โอเดนย่า ได้แต่การ์ดหายากทั้งนั้นเลยนะครับ SSR แล้วก็ใบลายเซ็นของ Black นะครับ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องได้ละนะครับสำหรับ 8 ห่อนี้นะครับเป็นล็อตของวันที่ 29 เดือน 4 นะครับ T29 นะครับเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่า ใบหายาก จะมาในช่อง YouTube ช่องนี้บ้างหรือเปล่านะครับมา ลุยทีละห่อเลยแล้วกันนะครับ ทีละซองเลย ซองที่ 1 ครับ ขออนุญาต ถอดแว่นนิดนึง ใบแรกยังไม่มานะครับ2ก็ยังไม่มา อ่ะ ไปดูกันกับ ซองที่ 2 ครับ ต้องมาได้แล้วแหละนะสำหรับล็อตนี้นะครับ มาครับ ยังครับ ยังครับ ห่อที่ 3 ครับ ยังนะครับ ยังอยู่ครับ ไปดูห่อที่ 4 ครับ ซองที่ 4ยังนะครับ ยังครับ ไปห่อที่ 5ครับ ห่อที่ 5ครับ ยังครับ ยังเอ็นอยู่นะครับ ห่อที่ 6ครับ ห่อที่ 6นะครับซองที่ 6ยังนะครับ ยังอยู่นะครับ เหลือ2ห่อสุดท้ายแล้วนะครับ 7ครับ 7แล้วนะ 7แล้วนะ ยังครับ โอ้โห7ก็ยังเหรอเนี่ย7ก็ยัง โอ้โห มา ห่อสุดท้าย ห่อที่8มาลุ้นกันว่าห่อที่8เนี่ย เราจะ ได้วิบวับ แบบนี้คือ SSR ยากนะ แต่วิบวับเนี่ย จะเป็นอะไร จะได้หรือเปล่า ลุ้นกันกับห่อที่8ครับ โห ใบสุดท้ายครับ มาแล้ว เฮ้ย ทองด้วย เอาละครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ทอง เป็นปริซึมด้วย โอ้โห เป็น SR ครับ ทุกคน ฝั่งไหน ฝั่งไหน ฝั่งนี้ เป็น SR ครับ เป็น SR ชัดไหม ไม่ชัดนะ โห เป็นทองครับ เป็นทอง เป็นทอง SR ด้วยนะครับ ไม่ดีล่ะ ด้านล่างครับ โอ้ทองมาเต็มๆเลยครับ ถ้าแบบนี้ โฟกัสจะไม่ชัดนะครับ จะไม่ชัด เป็นอะไรเอ่ย แนวตั้งหรือแนวนอน ลุ้นกันครับว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน จะเป็นเข็มขัดไหม เฮ้ย เข็มขัดหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาต เป็นด้านหน้าของกล้องแล้วกันนะครับ มาดูด้านหน้าของกล้องนะครับ ไม่ใช่สิกล้องหลัง แต่เห็นหนวดแล้วอะใช่ไหม ไม่ใช่แนวนอนแน่เลย ลุ้นพร้อมกันครับ จะเป็นใบไหน ไม่คุ้นเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ใบทองนะครับ มีเท้ามาแล้ว เฮ้ย ด้านล่างครับ ด้านล่าง ลุ้นเบอร์แล้วกัน 005 อ้าว เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น อะไรนะ Rider Man นะครับ 1 2 และ 3 ครับ ว้าว Rider Man ทองสวยมาก สวยมากๆครับทอง ใบนี้ อีกใบหนึ่งขออนุญาตนะครับ อีกใบหนึ่งขออนุญาต โอเคเป็นใบนั้นนะ ว้าวครับเป็น Rider Man ครับ 005 พอดีเลยนะครับผมมี figure อยู่นะครับ จับคู่กับ figure ได้เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เป็นใบทองเพียงไม่กี่ใบที่ผมได้นะครับที่เป็น SR 2 หรือ 3 เอง ว้าว ลุ้นกันต่อไปครับ SSR หรือใบลายเซ็น Black ผมจะได้หรือเปล่า ฝากลุ้นฝากติดตามกันด้วยนะครับ